โอ้ยนะ
ตั้งใจเข้ามหาวิทยาลัยเรียนเพื่อสิ่งนี้
อ่ะพี่พันธุ์อ่ะ พี่พันธุ์สุดยอดอ่ะพี่พันธุ์อ่ะ
นี่คือเป็นความฝันที่เราอยากทำ
เหม็นคาวเหม็นคาวพี่พันธุ์กึบเลย
หนิงมีคุณเล็กภัทราวดีเป็นไอดอล
เป็นไอดอล
ต้องอาบน้ำทุกวัน
คุณเล็กภัทราวดีเป็นครูคนแรกในชีวิตของหนิงในเรื่องงานเกี่ยวกับการแสดงหรือวงการบันเทิง
อันนี้ก็ม้วนกุ๊บ เนี่ย ม้วนกุ๊บเนี่ยลูกอ่ะ
หนิงอยากทำ
ฮะ
มันเหนื่อยเนาะ
ฮะ
มันเหนื่อยมากแม่แต่ถ้าวันนี้ย้อนกลับไปได้
ถ่าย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 
ย้อนกลับไปได้จะทำไหม
ถ่าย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 ลูก โอ้ยม้วนกุ๊บม้วนกุ๊บ
เพราะว่าผู้จัดคุณผู้ชมงานหนักมากคือกระโถนคุณผู้ชมนึกภาพออกคือกระโถน
นั่นหนูจูนอ่ะ ถ่าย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 ร้อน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  ถ่าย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 
ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็มาลงที่ผู้จัด
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นักแสดงไม่พอใจอะไรแล้วอยากได้ก็มาลงที่ผู้จัดหนักไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลย นี่ ถ่าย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 
ที่สุดหนูปรับตัวยังไงเพราะว่าหนู
ถ่ายถ่ายก็มีเนี่ยโอ้ยถ่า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 ย
เป็นนักแสดงหนูอยู่ในเบอร์ที่แบบเบอร์ต้นๆหนูจะได้รับการทรีตคน
โอ้ ยถ่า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 ย ร้อนร้อนร้อนไม่ต้องเป่าขน
ละแบบกับการเป็นผู้จัดแบบนี้แน่
นะ
ปรับตัวยังไงพยายามใช้ความเข้าใจ
ร้อน
คือเมื่อก่อนก็จะเป็นคนชัดเจนพูดตรงๆพูดตรงๆ
ไม่ต้องเป่าขนนะไม่ต้องเป่า ถ่ายเอา
ชัดๆไป แต่พอเวลาเราพูดตรงๆไปเนี่ยหนิงคิดว่าปัญหามันน่าจะจบแต่กลับกลายเป็นว่ามันก็ไม่จบ
นะลูกถ่ายเอาถ่ายเอา ขนไม่ต้องเป่า
สร้างปัญหา
สร้างปัญหาเพิ่มก็คือกลายเป็นไม่พอใจเราหนิงปณิตาแรงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือหนิงเป็นคนเวลาคุยอะไรหนิงขอแบบ
นะ ไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าเลย
ทีเดียวชัดเจนพูดตรงๆจบไม่ต้องอ้อมไม่ต้องแปล
ไม่ต้องเป่าเลยขนอ่ะ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวกันไป
นะ นั่นหนูจูนถ่ายเอาอย่างเดียวเลยลูก
ใช้จิตวิทยาทั้งหมดที่รู้สึกว่าเราพอจะใช้ความรู้บ้าง
โอ้ ย ถ่ายถ่ายอย่างเดียวเลยลูกถ่าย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 
มาพูดมาคุยบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอันนี้เราเอาเปรียบ
ถ่าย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  อันหนูจูนถ่าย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 ลูก ถ่าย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 
แต่ถ้าเราให้เขาเอาเปรียบแต่เราได้งานที่
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอานะ
ดีเราก็ยอมต้องยอมถอย คือมันมีปัญหาหลายอย่าง
นะ
แล้ว
มาก
มันร้อน
พูดถึงผู้จัดนี่ก็เปลี่ยน
นะมันร้อนให้แฉะไปหมด
ใช่ก็จะทำให้เปลี่ยนตัวเราให้เราแบบว่าช้าลงใจเย็นลงคิดอะไรได้มากขึ้นและที่สำคัญเลยคือ
เอามันร้อนเอาไปแฉะไปหมด เอามันร้อนให้หนูจูนให้แฉะไปหมดเลย เหม็นคาวกึบเลย
พอบทบาทของความเป็นผู้จัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีทั้งทีมงานที่เราต้องดูแลมีทั้งลูกๆที่เป็นเด็กๆนักแสดง
นะ เหม็นคาวกึบเลย
กี่ปีแล้วหนูทำเป็นผู้จัด
ที่ ตั้งแต่นิรินตั้งแต่ท้อง 10ปีพอดี
นะเหม็นคาวไอ้พอไอ้พันน่ะ
ปี
10 ปีพอดี
ถือว่าประสบความสำเร็จ
เหม็นคาวพันกึบเลย
มีเรื่องไหนที่เข้าตาบ้าง